ช่องแอร์อะช่องแอร์
หลังมึงอ่ะเนี่ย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 เร็ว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 มันมามันมา
กูไม่เห็น
ไม่เป็นไรเราเล่นตาหนึ่งด่วน เฮ้ยอะไรอ่ะ ผมว่ามันคงจะผ่านไปด้วยดี
ไม่ต้องสนใจกูกำลัง กำลังเชือด
เฮ้ย คำเตือนคลิปนี้ค่อนข้างจะมีเนื้อหาคำหยาบเคยคุยแล้วก็ค่อนข้างจะมี jump scare ใครที่เป็นโรคหัวใจวายนะครับ ตอนนี้คือเขาตอนนี้คือผมก็จะพาเพื่อนตัวเองไปทัวร์แบบผีกันเลยดีกว่า Let's go
เออไปกันดิ
ไปแบบ speedrun เลยใช่ไหม ไปแบบ speedrun เลย
เฮ้ยไฟฉายไฟฉายไฟฉาย
ไม่เห็นมี
โต้โต้นี่ของนี่ของนี่ของของ
ไม่ใช่ ไหนไหนไหน
นี่นี่ของ
โอ้ยรู้ละ
ก็เข้าไปดู
รอก่อนรอก่อนรอก่อนได้ achievement ได้ achievement ได้ achievement
ของ
แต่แต่ไม่ต้องช่วยนะไม่ต้องช่วยนะ
ไปไปไป
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ แล้วแล้วเดี๋ยวกูเข้าไปแล้วโตก็เป็นคนช่วย
ไปไปโต้โต้โต้ไปไป
ได้ เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวมันดำ <laughs> มันดำอย่าเพิ่งได้ปะ
ได้ได้ได้
เห็นไหมเห็นไหมโอ้ยายนี่ช่วยแป๊บเดียวลดไม่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสุดยอด เจอตัวเขียวก็ห้ามมองนะแต่ว่ามันจะพยายามดึงดึงให้หันหน้าหามัน โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่ละกระพริบใช่ไหมล่ะ
อืมมามามามันหมา มันหมามันหมาเหมือนดอเลยอะ เข้าเลย โอ้ย มันย้อนกลับ ตายกันหมดไปเนี่ย
ไม่นะ
มาเหรอ
ฮะแล้วยายอ่ะ
มาเหรอ
กูว่ายายตาย อ้าว <laughs> ยืนตัวค้างเลย แต่มึงตายด้วยนะ
ได้ยินกูปะ
ได้ยินมึงดูดิยืน ตายตายตัวค้างเลย เหี้ยอ้าวหลุดไปแล้ว
ออกมาใหม่ออกมาใหม่ โอเคขอมากันเฮ้ย ของกูของกู
นี่นี่เพื่อนอยู่ตรงนี้เพื่อนอยู่ตรงนี้นี่นี่เห็นไหม นี่นี่ไอ้ตัวนี้ ถือว่ากูยังมีน้ำจิตน้ำใจ
นี่กูมีน้ำใจเลยโตนี่ตัวนี้เลย
อ่ะ อุ้ยขอบคุณมากเลยแต่ว่าครูเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยอยากใช้อ่ะเลยจะเก็บไว้ในตู้ก่อน
เหลืองเหลืองเหลืองที่เหลือง
โอมโอมชอบอะไรเหลืองๆแน่ๆเลย
โอ้ในมือถือแบบโอ้ย
<laughs> อะไรจะขนาดนั้น แต่ระวังโดนผีหลอกนะเดี๋ยวระวังโดนผีหลอกนะระวังโดนผีหลอกนะ ระวังโดนผีหลอกนะ
กูหลอกผีต่อเลยกูหลอกผีต่อเลย
เอ้ย เฮ้ย
ไอ้ปลาไหลมันยังไม่มาใช่ไหม
มัน มันมันมันแอบได้มันแอบได้มันแอบได้
แบบไหนกูมองไม่เห็น
อ่า
ช่องแอร์อะช่องแอร์
หลังมือเนี่ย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 เร็ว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 มันมามันมา
กูไม่เห็น
ตายเลยอ๋อยังยังยังแล้วไปแล้วไปมันอาจจะมันอาจจะ test ก็ได้ มันอาจจะ test ก็ได้อ่าผมได้มาแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ กูสาหาบัตรเจออ่ะโหไม่นึกถึงคนความพยายามเลย มีประตูปลอมอันนี้ไม่เอาเอาเอาก็ได้วะโอ้ย ไปโน่น แน่นอนไอ้โต้ไอ้โต้ไอ้โต้มานี่โต้มานี่โต้มานี่ นั่งแอบตรงนี้นั่งแอบตรงนี้โอ้
มายังบอกกูยัง
มาแล้ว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  โอเคป่าป่าเพื่อน อ้าวใครตายอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวใครอยู่ในตู้ใครอยู่ในตู้ ใครใครอยู่ในตู้ใครอยู่ในตู้
กูกำลังไปช่วยอยู่แค่มันกระตุกอะ
ใครอยู่ในตู้ไอ้ฟุกไอ้ฟุกโดนไอ้ฟุกโดนรีบไปช่วยน้องโดนฟุกจะตายแล้วฟุกจะตายแล้วเร็วเร็วเร็วไอ้ เหี้ย เออ
ไอ้โตตายเหรอ
โตโตยังอยู่
ตายบ้านกันสิ
ไอ้เหี้ยฟุกเลือดเหลืออะไรอ่ะ โอ้ย หายไปครึ่งนึงเลยเอาไป
โตมึงลองดูเลย
กูก็ โอ้โหชิบหาย เฮ้ย
มาฝั่งด้านหน้าด้วยนะ
ไอ้ไอ้เราไอ้โต้กูอะ โต้
เรียบร้อย
อ๋อเรียบร้อยนี่คือรอดใช่ไหม
ตาย
เอา <laughs> กูคอยโต้นี้อ่ะ กูนึกว่ากูนึกว่ากูนึกว่าไอ้โต้ไอ้ตัวหุ่นนึกว่าไอ้ตัวหุ่นนั่นมา โอ้ไฟช่วยหัวขาย
ทำไมมาถึงห้องนี้เร็วจังวะ
ธรรมดาของโลกใบนี้
ไอ้ห้องนี้ไม่เคยเห็นเลยเอ้ย กูว่าใช่มึง มันมาแล้ว
แอบแอบมุมนี้แอบมุมนี้ไม่รู้กูขอแอบมุมนี้แล้วกัน แอบมุมนี้จะตาย อู้เสียวอ่ะไอ้เหี้ย อู้ยยายรอดปะ
ตาย
อ้าวแล้วกูรอดคนเดียวเฉยเลย โอ้ไม่โว้ อืม อืมอืมอืมไม่เข้าตู้เอ้ย มีความรู้สึกมันจะมา แต่ก็ไม่ชัวร์ Pressure ป่าวะผมจำไม่ได้วะ เฮ้ยเหี้ยอะไรกูตกใจหมดเลย อ้าวดีไงสวัสดีครับ กูถอยเลย
อื้อหือผีไส้กรอกไอ้เหี้ย
เย้
กูโดนไอ้ปลาไหลเนี่ยบ่นตั้งแต่กูตายเลย
<laughs> เนี่ยนะ
เออมันบ่นกู
บอกเลยปลาไหลตัวนี้ยังรอ
ปลาไหลอะไรชื่อเซบาสเตียน
เฮ้ยอย่าไปล้อไอ้เหี้ยปลาไหลชื่อชื่อบัสซิ่ง ปลาไหลบัสซิ่งบัสซิ่งเออผมยังไม่เห็นมีผมยังไม่เห็นแบบมีการวิ่งเกิดขึ้นเลย โอ้ อ้าวไอ้ฟุกกูไม่เกี่ยวแหละ
عليكم السلام.
อ้าวอะไรวะนั่นอะ ไอ้เหี้ยขัดกูจังเลยเนี่ยคาซีเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ยไอ้ตัก โอ้โหกูว่าแล้วเออเออเออไม่น่าใช่แล้วมันเร็วมันเร็วมันเร็วแปลกๆว่ะ
เรียบร้อยตูมึงโดน
มันเร็วว่ะมันเร็วว่ะไอ้เหี้ย เฮ้ย
เอาว่าเกือบ
ยังอยู่ดิ อย่าเพิ่งโลภอย่าเพิ่งโลภไอ้เหี้ย โอ้ย โอเค
ตัวช้าไอตัวเปิดประตูอะยังไงมึงก็ทำให้ทันนะ
มาแล้ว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  เฮ้ยไอตัวนั้นปะวะ ออกกันออกกัน
ใช่ใช่ตัวช้านั่นแหละ
เฮ้ย
มาก่อนมาแล้วมาแล้ว
เข้า ไอ้เหี้ยตรงนี้มาอีกแล้ว
เงียม ไปคู่ไอ้เหี้ย ไปเลยมันมาคันเดียวมันไม่กลับ
ไอ้เหี้ยไอ้ตัวไอ้ตัวลากเมานะไอ้ตัวลากเมาไอ้เหี้ยไอ้ตัวลากเมา เออไอ้ตัวลากเมา
ไม่มัน
กูโดนลากเมาอยู่กูโดนลากเมาอยู่
น้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น้องได้ข่าวน้องมึงตายอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย อ้าวเฮ้ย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 
ไอ้ตูน้องมึงตาย
จริงปะ
เออเห็นล่วงมาแค่ตกเต็มหน้า
no นี่จบแล้ว อ่ะอ่ะอ่ะอ้าวนางแบบยังมีสุภาพบุรุษ
ใช่ดูศพน้องมึงดิ
ทำไมตัวนี้มันมา ยายมึงดูนะอันนี้ตัวใหม่แล้วแบบอันนี้ตัวใหม่แล้วแบบไปเลย โอ้โห
ไม่เห็นนะ
โอ้ยเหี้ยโคตรเร็วเลย ยักษ์
เดเสร็จแล้ว
ผมอยากรู้ว่าตรงจุดสุดท้ายเนี่ยผมต้องไปแก้ยังไงเพราะว่าคลิปที่แล้วคือผมไม่รอดจากระเบิดให้ไปตามเสียงปี๊บปี๊บปะวะใหญ่ เห็นเห็นน้องบอกว่าเห็นน้องบอกว่าเลย
อ๋อดวงตากูลืมเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแค่ประมาณนี้ก็พอแล้วเสียง เอ๊
รีบรีบไปเอามาแล้วรีบ ออกเลย
เดี๋ยวรอแป๊บนึง ไม่คาบสี่นี่โคตรนานเลย แต่กูทนดูได้เพราะว่าแอนิเมชันเขา smooth
อืมรีบออก
ยังยังมัน
ไอตัวนั่นมา
มัน
ไฟกระพริบแล้วมึง
มันเป็นมันเป็นแอนิเมชันอยู่ไอ้เหี้ยมันยังไม่ถึงมันยังไม่ถึง
เยี่ยมันจะมาแล้ว
โอเค ยังยัง ยังไม่ยังไม่ถึงเวลาอะไรนะกูเชื่อว่ากูจะทำให้มึงมึงไม่ผิดหวังโอ้ย
โอ้ เนี่ยเนี่ยที่มึงตายเพราะอย่างเงี้ยแหละ
ไอ้เหี้ยกูตกใจหมดเลย
คราวแล้วมันก็ตายอย่างเงี้ยแหละ อ๋อใช่หน้าตาแบบนี้
เสียงเสียง
ปลาหมึกอยู่หน้าตู้
โอ้ what what
เรียบร้อยตาย
what what อย่างเงี้ยวะ ต้องถึงต้องถึงแล้วเดี๋ยว เนี่ย
เอ้ยเสียงอะไรวะ
ไหนวะเต๊ดเต๊ดอยู่ไหนวะ ฮัลโหล
ด้านหลังมึงอ่ะ
ฮัลโหลเต๊ดเต๊ด
ตื้อๆแต่ด้านหลังมึงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยาย
กูมองไม่เห็น
บีบ stop บีบ stop อะไรไม่รู้ยาย บีบ stop อะไรไม่อยู่
เข้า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 
ไม่มัน บีบ stop อะไร
เอ้ยตัวย้อนกลับตัวย้อนกลับ
ยังไม่จบอีกเหรอ เฮ้ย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 กูจบแล้วมั้งเนี่ย กูใจหายเลย
รีบกดปิดประตูดิ
โอ้ เชี่ยผมไม่รู้ว่าผ่านป่ะนะ อย่าพูดให้มันเป็นลาง
เฮ้ยนี่แหละ ประตูทางออก สู่หลุมดำ ยังต่อยังต่อ
เฮ้ย ยังไม่จบอีกเหรอ
อ้าว
ทีนี้ผมก็จะได้ไปเป็นนางเงือกของแท้แล้วคุณผู้ชม เฮ้ยเฮ้ย
เออตายตายสัตว์
อ๋อโอ้ยใส่หน้ากากอยู่ตกใจหมดเลย โอ้ย ผมขอให้
เยสออกไปแล้ว
เฮ้ยผมจะได้ไปสวนสวรรค์
สู่หลุมดำ
เฮ้ย ตัวอะไรเกาะไปดู
ไม่ใช่มันให้มึงลงล่างอะนะ
อะเออวะ อุ้ยเอ้ยอุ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 ้ย
ไอ้มึงไม่ใช่กลับทางเดิมเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่รู้กูเจ็บอะไรไม่รู้
ชนะ
โหเกือบแล้ว มันไม่ได้ให้ไปข้างบนนี่หว่า อะไรอะ ยาย ไอ้เหี้ยนะไอ้ตัวนั้นอีกแล้วปะเนี่ย
ตัวอะไร
ไอ้เหี้ยไอ้ตัวนั้นอีกแล้ว
เดี๋ยวมันจะยิงฉมวยมาหามึงอ่ะโอ้ยเย็ดแม่ม
เหยียดแหม่มมันต้องให้ล้ออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้แสดงว่าแสดงว่าใช่กูยอ เอ้ยอะไรอะ เจ็ด ศูนย์จุด
อะไรมีเพลงอ่ะไอ้โตซ่อน
ศูนย์จุดเจ็ดนี่คืออะไร เขาให้ทำอะไรเขาให้ทำอะไรครับ
มึงเห็นไอ้ไอ้ไฟฟ้าช็อตป่ะออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันมามันมามันมาโอเคไหนดูซิตรงไหน
ออก เออกูดูอยู่ ขวาขวาขวา มึงเห็นบ้านนั่นน่ะไฟฟ้าช็อตลองดู
อ๋อ
ว่าซ่อมว่ามันใช่ให้ซ่อมเปล่า
เนี่ย โอ้โห โอเคผมรู้แล้วเป้าหมายของเกมนี้ก็คือให้เราซ่อมจริงๆแล้วมันคือปลาดุกยักษ์ทะเล เดี๋ยวดูเดี๋ยวผมจะดูหลักการมันก่อนโอเคตอนนี้มัน เช็คก่อนเอาให้ชัวร์ว่าเอาให้ชัวร์ว่ามันจะไม่ไม่มาหาผม โอเคนะครับซ่อมเสร็จแล้วต่อเรา เราเช็คก่อนโว้ว โว้วโว้วโว้ว
เห็นแล้วเหรอ
เมื่อกี้เห็นอยู่ตรงโน้นอะ What the f สองตัวเลยเหรอ
แล้วเขาจะมานั่งเสียค่าเทอมแล้วไหนจะค่าคอกค่าซ่อม
Bro สองตัวไม่น่าใช่ โอเคยังซ่อมได้อยู่เร็ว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 
หาย
หลุมนี้หลุมนี้กูยังไม่เคยลงเลยเอาเนี่ย
ไม่กูถามว่าเหลือกี่อัน
สาม สามตัว พ่อมึงอะ รู้งี้รู้งี้ว่าน่าจะปั๊มยาก่อนขอไปเลย แล้วอีกสองอันมันอยู่ไหนวะ นั่นไงนั่นไงกูเห็นละ
นู่นน่ะอยู่อันอยู่ตรงนู้นอันนึงใช่ปะ
กูถอยกลับเลยกูถอยกลับเลยอย่าโอ้ เหลืออันนึง เออผมเจอแล้ว อ่ะซ่อมเสร็จแล้วแล้วไงต่อคนดู เดี๋ยวลองไปตามเสียงดูก็ได้ นั่นปะวะ เฮ้ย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 นี่แหละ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  ลงไปดิลงไปลงไป เดี๋ยวต้องลงลึกกว่านี้
มันบอกให้เข้าทางนี้เหรอ
ไม่รู้เห็นไฟเห็นไฟไอ้นี่มันขึ้นมา ก็เลยลงไปดู
อ่ะแล้วมึงยองน่าไม่ใช่ประตูทางนั้นเหรอ
เฮ้ยกูตกใจหมดอ๋อนี่นี่เนี่ย เดี๋ยวเปิดเปิดเร็วเปิดเปิด เฮ้ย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 อะไรอ่ะ คือแล้วไม่รู้ผมกดผมกดรัวๆเลยอันนี้คืออะไร อ่า อืมเอ้า แล้วบอกแล้วบอกครบแล้วไอ้ห่าน อ่าฮะ enough power แล้ว เขาให้เขาให้ไปไหนครับคนดูเอาให้เต็มที่พี่สู้จนหัวตาย ล็อกอันนั้นอันไหนอันนี้เปล่าอันนี้เปล่าอันนี้กดไปแล้วอันนี้กดไปแล้วไปทางที่อะไปทางที่ออกมาครับ ใช่เหรออันนั้นแสดงว่าเราเราก็ต้องกลับทางเดิมไปเดี๋ยว น้องบอกว่าน่าจะน่าจะให้ไปไปทางที่เรามา โอ้ my god สามสี่ตัวเอ้ย ทางนี้เหรอวะ เฮ้ยทำไมเพลงมันบิ้ว เฮ้ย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  เฮ้ย
ไม่โดนไอ้เหี้ยมันทะลุหินเฉย
เฮ้ยทำไมเพลงมันบิ้ว เอ่อ ผมยิ่งไม่ชอบอยู่ในไฟเนี่ย โอเค เราต้องใช้ความพยายามเราอย่าให้มันโดนเราอย่าโดนไฟ โอเค โอเคเราใช้ความพยายาม เราต้องใช้ระวังขาอ่ะ ยังมีอีกเหรอขาหุ่นอะไรของมันอีกอะ ว้าวว้าวว้าวอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะ
เป็นไร
อุ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้ดับแล้วไฟดับแล้วไปแล้วชนะแล้วกูว่า
เฮ้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้ผมเห็นเมื่อกี้ผมเห็นมันมันเหยียบ มันเหยียบไอ้ตัวนั้นอ่ะเมื่อกี้กูเห็นมันมันเหยียบตัวตัวตัวฉายแสง กูกลับเลย
ตัวอะไรตัวตัวอะไรตัวอะไรเหยียบ
เมื่อ เมื่อกี้เหมือนหุ่นยนต์เลย โอ้ my god ไม่รู้จะปั๊มเลือดกันเลย โอ้ my god อ๋ออ๋อ เอาเนี่ยใหญ่
อะไร
เนี่ยก็ว่าแล้วทำไมประตูไม่เปิด ไฟมันขัดข้องตรงนั้นอ๋อค่อยชื่นใจหน่อย โอเคมีตู้ เฮ้ยยาย ยาย
หืม
ได้กลับบ้านแล้วเว้ย
ขอให้ระเบิด
ไปเลยดีกว่า เออหยอกหยอกกลับบ้านกลับบ้านเว้ยกลับบ้านกลับบ้านปิดปิด
ไปสี่เหลือหนึ่งไอ้เหี้ย
ปิด ปิดปิดปิดกลับบ้าน เย้
เย่ไปเลยสัตว์ไปสี่เหลือหนึ่งไอ้เหี้ย
เย้ เฮ้ยครั้งแรกในชีวิตของผมเลยเออ finally
หากูยังไม่เห็นมึงไปไหนเลย